ด้วยความ ระลึกถึง ท่านผู้ฟังทุกคน วันนี้ นับว่าเป็นวันโอกาสดีอีกวันหนึ่ง ที่ได้ส่งเสียงตามสาย ที่ผ่านมานั้น ขอพวกเราท่านทั้งหลายได้ร่วมรับอนุโมทนา บุญกุศลจะได้เป็นปัตตานุโมทนาใหม่ เนื่องจากเมื่อวันที่ 3 เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะพระบรมราชินี นะ ทาง มูลนิธิหรือวัดสุทธารามก็ได้ จัดเครื่องราชการะตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ และ เชิญ คุณรัตนาชินบุตานนท์ เป็นประธานเปิดกรวยถวาย ราชการะ พร้อมด้วยประชาชนชาวบ้าน ประมาณ500คน เมื่อเปิดกรวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ที่เป็น ประธาน สภาวัฒนธรรมของเขตของศาล ได้มาร่วมด้วยก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ในโอกาสนี้ นักศึกษา วิชาทหารรด.นะ ของโรงเรียนมัธยมสุทธารามจำนวนหนึ่งก็มาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มอบข้าวสาร จำนวน5กิโล ไข่1แผงแล้วก็ปลาแห้ง ครึ่งกิโล น้ำมัน1ขวด ให้กับผู้ที่มารับ เป็นประจำและในโอกาสนี้ต้องขออนุโมทนาขอบใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำเหร่ 2-3 ท่าน ที่ได้นำบัตร และมารับสิ่งของเอาไปแจกผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ เขตธนบุรี กลุ่ม บอบบางนะ ทางผู้อำนวยการเขต ธนบุรีก็มอบให้เจ้าหน้าที่เทศกิจ นำไปมอบให้ กลุ่มบอบบาง สำหรับเขตคลองสานก็มีทางเจ้าหน้าที่เทศกิจ ได้มารับไป จำนวนหนึ่ง แล้วก็มอบ อย่างนี้เป็นประจำ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 44 นะ ครั้งที่ 44 จำนวน 400 ชุด ทำตามอัตภาพตามฐานานุรูปเท่าที่เราจะทำได้การทำตรงนี้ ไม่ได้เป็นการสร้างอิทธิพลบารมีอะไร ของทุกอย่างนั้นเป็นของ ญาติโยม ที่นำมาถวายหลวงพ่อฉินถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็จำนวนหนึ่ง ที่เราไปซื้อมาเช่นปลาแล้วก็ไข่ไก่ เราก็ไปจัดซื้อมา เป็น เงินของมูลนิธิส่วนหนึ่ง ของวัดส่วนหนึ่ง แล้วของส่วนตัวส่วนหนึ่งเอามาร่วมด้วยช่วยกันให้ผู้ที่รอคอย จึง ถวายเป็นราชการะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสืบต่อไป ทางนี้ก็ขอถวายเป็นราชการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ นี่เป็นงานที่ผ่านมาเมื่อวันที่3ส่วนในอุโบสถนั้นคณะสงฆ์วัดสุทธารามก็ เจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรเป็นราชการะอีกส่วนหนึ่ง และในวันนี้ ตั้งแต่ตี 4บังเอิญเนี่ย มี พี่กิติขออนุญาตเอ่ยนามนิดหนึ่งนะ อดีตเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายโยธาเขตคลองสาน แล้วก็ย้ายไปเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ พี่กิตินี้ก็คุ้นเคยกันมาก ก็ส่งรูปภาพมาให้ก็เลยกดคุยโทรศัพท์กัน พี่กิติบอกว่าที่ส่งไปเนี่ย ให้รู้ว่ายังมีลมหายใจอยู่ ก็ขออนุโมทนาขอให้มีลมหายใจอย่าขี้เกียจหายใจอย่าขี้เกียจกินข้าว อย่าขี้เกียจขับถ่าย เท่านี้ ก็จะมีลมหายใจและมีชีวิตยั่งยืนยาวนานต่อไป ขอทุกคนจงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะ วันนี้ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาหรือ 9 โมงเช้า ได้มีบุญ มีวาสนา เป็นครั้งที่5ที่ได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมหลวงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่วังสระปทุม ได้อัญเชิญพระพุทธรูปหลวงพ่อฉิมทรงครุฑ ทูลถวายท่าน ท่านเองท่านถามรับสั่งถามว่านี่ พระ ก็ถวายพระพรท่านไปว่าเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อฉิมซึ่งอดีตเจ้าวาดเนี่ยปรารถนาเหลือเกินอยากจะอัญเชิญมาถวายฝ่าพระบาทเมื่อ40 ปี ผ่านไปแล้ว40 ปี พระองค์ท่านรีบเอากระดาษและปากกาเขียนเลยเขียนในสมุดพกของพระองค์ท่าน เนี่ยก็ ขอท่านทั้งหลายได้ร่วมรับอนุโมทนาบุญกุศล ในส่วนนี้ และ ทุกท่านก็คงเห็นแล้วว่า ประเทศชาติบ้านเมืองเรามีเหตุการณ์ไม่ค่อยปกติ กันหลายอย่าง ไม่ว่าเรื่องการคณะสงฆ์ก็ตาม เราจะต้องมั่นคง ไม่เอ็นเอียง นะใช้สติให้มากๆถ้าพวกเรามีสติกันมากๆแล้วชาติบ้านเมืองเราก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย อีกประการหนึ่งเราก็มีการกระทบกระทั่งกันทางชายแดน อาตมายังตั้งใจว่า อยากจะนำสิ่งของเนี่ยออกไปมอบ ให้กับพี่น้องทหาร แนวหน้า ซึ่งการไปมอบอาหารเนี่ยเราเคยทำมาตั้งแต่ปี 2519 ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะที่คลองลึกแล้วก็ที่ตาพยา เราก็นำไปมอบเขายิงกันสดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเลย เอาของไปมอบแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ก็ดูสุขภาพไม่ค่อยดีหมอก็บอกอย่าเดินทางไกลเลยนะ ก็ใจเนี่ยอยากไปเหลือเกิน <coughs> ฉะนั้น ถึงอย่างไรก็ตามทีพวกเราชาวไทยทุกคน เชื่อมั่นเหลือเกินว่ามีความรักชาติ ศาสนา องค์ราชัน ทั้งสามสถาบันเนี่ย แยกออกจากกันไม่ได้ ทุกคนมีความรัก เท่าเทียมกัน แม้บางคนอาจจะรักน้อยรักมากแต่ก็ขึ้นชื่อว่าเกิดบนผืนแผ่นดินไทย เรามีหน้าที่จะต้องกตัญญูกับผืนแผ่นดิน พระบาลีบทหนึ่งที่เคยยกไว้เสมอๆน่ะนิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูตเวทิตาความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยจงมีความกตัญญู กับชาติศาสนาองค์ราชัน ประการสำคัญกตัญญูกับพ่อแม่ ให้มากๆก่อนที่เราจะไม่มีพ่อแม่กราบไหว้ นะเพียงเท่านี้มีความกตัญญู เราก็เข้าใกล้พระศาสนาแล้ว การเข้าใกล้จับต้องพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติบูชาเป็นเลิศแล้ว นะ ท่านทั้งหลายวันนี้อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ ที่พูดบันทึกอยู่นี้ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปจากพวกเราทันที สัพพะทะนังสัพพะราพังพวันตุโวราคันตุสุลคันตุ นะ นอกจากนี้แล้วก็ขอให้พวกเรามีหัวใจเศรษฐีคืออุอากะสะ อุย่อมาจากอุทานคสัมปทาคือขยันหาทรัพย์ โดยสัมมาทิฏฐิ อา ย่อมาจากอารักขสัมปทา คือรู้จักรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ กะย่อมาจากกัลยาณมิตรตา คือรู้จักคบคนดีเป็นมิตร ถ้าเกิดเราคบคนชั่วเป็นมิตรนะ ทรัพย์สมบัติที่เราเก็บมาหามาก็เพื่อนมันก็จะล้างผลาญเราหมด นะประการสุดท้ายสะ ก็ สมิทนตตาเนี่ยนะ รู้จักการดำเนินชีวิตในทางที่ถูก ถ้าเราทำได้สี่ข้อนี้ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน หัวใจเศรษฐี อุอากะสะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจงใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ทรงรับสั่งไว้ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาท ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นะถ้าเราประมาท เราก็ถึงแก่ความตาย ถ้าเราไม่ประมาท เป็นดีที่สุด และประการสำคัญ ผู้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ ญาติโยมอย่าลืมนะ ถ้าเกิดคนขับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ 2,000 คนซ้อนไม่ใส่หมวกกันน็อกก็อีก 2,000 เงินตอนนี้ รวมกันเป็น 4,000 หรือ 2,000 บาทเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรเลย แต่มันหายากเหลือเกินยามนี้ เศรษฐกิจมันย่ำแย่เหลือเกิน นะก็ขอให้พวกเราเนี่ยจงระมัดระวัง เขาให้ประพฤติปฏิบัติอย่างไรเราก็ทำตามอย่างนั้น แล้วเราก็จะได้อยู่กันแบบสามัคคีธรรม มีความสุขความเจริญกัน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย จง หน้าสุดินหลังสุฟ้าปากกัดตีนถีบ ทำงานโดยสัมมาทิฏฐิ นะใครคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ถ้าคนใดบ้านเรือนใด นะมีอัปมงคล เสนียดจังไร ก็ขอให้หายสิ้นสาบสูญไป ด้วยพุทโธอิติสุโตนะโมพุทธายะ นะขอให้คนเราทุกคนเนี่ยทั้ง ผู้ที่ได้ยินเสียงนี้จง มีอาการครบ32โรคภัยไข้เจ็บพม่านแม้ว่าใครมีก็ขอให้เคลื่อนย้ายหายสิ้นไป โดยเฉพาะครูนิ่มนะ ก็ขอกำลังใจช่วย นะครูนิ่มนี่เป็นคนหนึ่งที่ช่วยเอาบัตรไปมอบให้ผู้ที่ด้อยโอกาสจริงๆนะต้องขอขอบอกขอบใจ นะ และในโอกาสนี้ก็ขอให้พื้นที่ทุกกระเบียดนิ้วของประเทศชาติบ้านเมืองเราที่เป็นปึกเป็นแผ่นที่บรรพชนเราโคตรเหง้าเหล่ากอพวกเราสร้างสรรค์ให้เป็นมรดกตกทอดกับพวกเราจงเป็นผืนแผ่นดินอันหนึ่งอันเดียวกัน ใครจะมาแยกผืนแผ่นดินนี้ก็ขอให้พ่ายแพ้ไปด้วยคุณงามความดี ด้วยคุณของพระรัตนตรัย นะขอให้พวกเราสรรสร้างกำลังใจให้กับ ลูกหลานที่เป็นแนวหน้าโดยทั่วกัน แล้วก็ขอให้พวกเราจงตั้งใจว่า ชนะชนะชนะหรือว่าชิตังเมชิตังเมชนะแน่ชนะแน่ชนะใจตนเองชนะข้าศึกต่างๆนะ แล้วก็ขอให้พวกเราจงตั้งกระแสจิตให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองนะด้วยบทมนต์ว่าสุนัตขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมหุโตจสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินะปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเน บทนี้ขอให้พวกเราจงมีลาภยศสุขสรรเสริญมีสุขภาพแข็งแรง ตลอดกาลเจริญรุ่งเรือง นะอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทา อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบตัวอนัตตาลาจะเสมานาเขเตสมันตตพุทธธรรมปัจเจกพุทธสังฆชาลบลิตเขเตราคันตุสุลคันตุ บทนี้พวกเราทำอะไรก็ให้ ได้ชัยชนะตลอดกาล การที่จะได้ชัยชนะจะต้องประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐินะอย่าเป็นมิจฉาทิฏฐินะ ชัยสิทธิจนะลาพันโสถีพพยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจโพคังวุชีจยสวาสสวานสาจะอายุจชีวสิทธิพระวันตุเต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ขอบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกันทำนี้จงบังเกิด เป็นเกราะป้องกันให้พวกเรา แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้พวกเราจงมีอายุยั่งยืนยาวนานขอให้พวกเราจงมีลาภยศสุขสรรเสริญ คิดสิ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเอเตนะสัจวัชเชนะที่กล่าวมานี้ขอจงเป็นเดชเป็นตบะเดชะปัจจัยให้กับทุกท่านมีความสุขโดยทั่วหน้าทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพรและสวัสดี